ครับ สวัสดีครับ พบกับอิแตะ พาซิ่งครับ วันนี้ก็ดีใจหลายครับ ได้มางานบุญบั้งไฟอำเภอโนนนารายณ์ครับ ผมก็สิพาย่างชมเนาะครับ ครับ นี่เป็นของกลุ่มแม่บ้าน เป็นงานกลุ่มแม่บ้านหนองหลวงครับ บ้านหนองหลวงครับ เป็นงานแห่บุญบั้งไฟหลายสิบปีแล้วครับ เพิ่งได้จัดอีกเทื่อนึงครับ ในรอบหลายสิบปีครับ ก็เป็นการจัดบุญบั้งไฟที่ ครับ ก็ทางนั้นก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ ก็เป็นการเดินทางเข้ามาชมงานบุญบั้งไฟครับ การแห่บั้งไฟนี่ครับ ของบ้านหนองหลวงครับ ครับ จราจรจะติดขัดนะครับสักหน่อย ครับ นี่ครับ นี่เลขานายกครับ นี่มีผ้าไหมสวยๆครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างชมครับ ครับ เด็กน้อยนักเรียนก็พากันมาครับ ครับ เป็นการแห่ขบวนที่ใหญ่ครับ อันนี้ของบ้านไหนนี่
บ้านของหนองเทพ
บ้านหนองเทพบ่
บ้านเป็นเย็น
บ้านเป็นเย็นบ่ โอ้ ครับ นี่ครับ บ้านเป็นเย็นครับ ของมาจากบ้านเป็นเย็นครับ ของแต่ละหมู่บ้านครับ อันนี้ขบวนหนึ่งครับ ครับ ขบวนหนึ่งครับ โอ้ เนี่ย คุณครับ ครับ พาย่างเบิ่งเรื่อยๆครับ ครับ ผู้ชมก็หลายครับ ฝรั่งก็มี ฝรั่งก็มาชม อันนี้ของ สุ่มบ้านหนองหลวงครับ ช่องอิแตะพาซิ่ง YouTube
โอ้ยว่าสิให้ยายบักอื้อมาปรุงคนละอันเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า เดี๋ยวรถเข้าไปแล้วนะ เห็นเราโง่ครับ ครับยายสาวหล่อครับของบ้านหนองหลวงครับ ครับสิพายางชมไปเรื่อยๆนะครับ ครับเป็นงานบุญบั้งไฟอันยิ่งใหญ่ครับ นางรำมีอันนั้น ครับคุณแม่บ้านหนองหลวง ครับ สาวๆกับพากันมาครับ เห็น อิแตะพาซิ่งเด้อ อิแตะพาซิ่ง ครับ โอ้หลายแห่งครับ อลังการงานสร้างครับ โอ้ พามาเบิ่งต้นขบวนครับ ถ่ายคลิปก่อน เออ ครับงานต้นขบวนเพิ่นครับ อิแตะพาซิ่ง
สามารถรอได้ที่ ปั๊มน้ำมัน ก็บริเวณข้างๆนะครับรอ
ครับ
หนองหลวงหนองเทพนะครับก่อนแล้วก็เป็นคำถามนะครับ ลำดับที่3นะครับ นะครับขอความช้าๆหน่อยครับรถปิกอัพนะครับ เพราะว่าเด็กมาเยอะนะครับขอความอนุเคราะห์นะครับ
กับพามาชม งานบุญบั้งไฟครับ สาวๆ งานบุญบั้งไฟครับ เป็นงานจัดงานที่ยิ่งใหญ่ครับของ ตำบล อำเภอโนนนารายณ์ครับ หลายสิบปีแล้วครับที่ยังบ่ได้เพิ่งได้จัดงานครับ เป็นจัดงานที่ยิ่งใหญ่
บังจ้าบาทครับ
ก็มีการ มาหลายครับ แต่ละหมู่บ้านครับมาช่วยกันร่วมในการ จัดงาน <coughs> บุญบั้งไฟอำเภอโนนนารายณ์ ครับ ก็จะมีการประกวด แห่บุญบั้งไฟนำเด้อครับก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ ที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ